แฟนสาวของนักร้องดัง แฟนของนักร้องดังคบกันตั้งแต่ป หนึ่ง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าหากจะพูดถึงนักร้องขวัญใจวัยรุ่นในยุคปัจจุบัน ต้องยกให้เขาคนนี้สำหรับทอย ธันวาบุญสูงเนิน หรือบางคนนั้นอาจจะรู้จักหรือเรียกเขากันว่าเดอะทอยนั่นเอง หนุ่มทอยนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีเสียงในการร้องเพลงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ไม่ว่าจะออกเพลงไหน ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนอยู่เสมอ และหนุ่มทอยเป็นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศ แต่สาวๆอาจจะต้องอกหักไปตามๆกัน เพราะว่าตอนนี้หนุ่มทอยนั้นเขามีหวานใจแล้ว และหนุ่มทอยได้เปิดใจเล่าเส้นทางความรักกับแฟนสาวของเขาไว้ว่า ยอมรับว่าความรักของตัวเองนั้นเหมือนหนัง รักกับแฟนคนนี้มา แปด ปี รู้จักกันมาตั้งแต่ป หนึ่ง ก่อนมาเลื่อนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนตอนอยู่ม ห้า ตอนนั้นจำดีเทลไม่ค่อยได้แล้ว เมื่อถูกถามว่า มีเพลงที่เขียนถึงแฟนไหม ทอยตอบว่า จริงๆไม่ค่อยเขียนเรื่องตัวเองลงในเพลง คบกันมา แปด ปี ตอนนี้รู้สึกว่าแฮปปี้ดี เวลาอยู่กับแฟนก็มีมุมหวานบ้าง จับมือกันบ้าง ถ้าตอนไหนที่งอนกันจะมาคุยกันจริงจัง ว่าทำไมถึงงอน แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเรื่องให้งอนกันสักเท่าไหร่ แต่เรื่องที่งอนกันเยอะสุดๆ คือเรื่องไม่รอกัน ทำอะไรไม่ไปพร้อมกัน แฟนไม่เคยหึงหวง เวลาไปร้องเพลงตามร้านกลางคืน เขาปกติมาก แฟนสาวของหนุ่มทอยนั้นมีชื่อว่าเกียร์ เรียกได้ว่าน่ารักและสวยสุดๆเลยค่ะ